โอ้ย บักอันนี้มันเฮ็ดอีหยังอยู่วะ แล้วล่ะบ่นี่เปา โอ้ย หิวข้าวดิเดี๋ยวนี้ โอ้ย จะเฮ็ดอีหยังเว้ย โอ้ย เร็วๆ เร็วๆ หิวข้าว
แล้วล่ะพี่ โอ้ ฮ้อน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 
โอ้ย
เฮ้ย ใจฮ้อนเป็นวัยรุ่นไปได้เด้อดิ
อุตส่าห์ได้ปลาตัวบักใหญ่หนึ่ง
เอาเอาเอา
โอ้ย วาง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 
ขาดแต่ตำบักหุ่ง
ปลาที่เป็นตาแซ่บเหรอวะ
ว้าย ของแท้เขาเฮ้ย
เอ้ย โอ้ย ปาด โอ้ หมานละเฮามื้อนี้ ปลาตัวบักใหญ่เลยวะ
โอ้ย เงียบหลายเนาะ
อุ้ย
ลองมือจะค้ำกันนะ
เอา สุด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 ก่อน สุดก่อน อุ้ย
มันก็เป็นจังซี่วะ
เป็นไง เป็นไง
มันแซ่บโพด
เฮ้ย
โอ้ย ใครมีตำบักหุ่งเนาะพี่เนาะ
เออ ได้กันแล้ววะ โอ้ย มันก็สุดยอดแล้ว ลงมือได้ปะนี่
เอา
เฮ้ย ได้ใจขนาดเลยวะ
แซ่บแซ่บแซ่บ เออ ได้การ ได้การ
ได้การเนาะ
มา เอาอีกบาทก่อนนะ โอ้ ชุ่มคอ
<laughs>
กลมกล่อม
เออ มึงสิวางก็วางเด้อ ซ้อนน่ะเด้อ มึงสิรู้จักวาง
เอา เอาไม้สั่น เอา สดสด
โอ้
ชิมเบิ่งแซ่บบ่
สุดยอดเลยวะ เฮ้ย ลำพอดีเลยว่าต้มปลา
เดี๋ยวแซ่บ
เออ
เอ้า ไม่มีเสียงบ่
โอ้โห มีเสียงนี่นะ
โอ้ ได้หยังกินละสู เป็นตาแซ่บแท้วะ
โอ้ย พุ้นน่ะ
ต้มปลา ต้มปลา
ต้มส้มปลาดุกตัวบักใหญ่นึงพุ้นน่ะ
เออ
อุ้ย
ยอดปลาเข็ง
ยอดปลาเข็งมีแต่ตัวงาม
แซ่บได้บ่ ว่ามากินนำกันบ่
เป็นตาแซ่บแท้วะ
ว้าย ของแท้ แต่ว่าขาดอยู่อันนึงเดี๋ยวนี้
ขาดหยังล่ะ
ขาดตำบักหุ่งจวดๆ นะ จักสิหาไสเว้ย
แม่นอยู่
โอ้ย บักหุ่งก็บ่ได้อึดตัวหั่นละมื้อนั้น มีแต่บักหุ่งตัว บักพริกก็มี บักเขือก็มี แม่สูก็ปิดเอาโลดแหละเนาะ มาตำ
ไผสิกล้าปิดเนาะ
เนาะ ก็ย้านลงฮั้วลงสวนนี่ล่ะ
เออ เดี๋ยวสิว่าลงฮั้วลงสวนอีก
ลวงจังได๋เนาะ ก็ซ้ำไทเดียวกันตัวเนาะ อยากอีหยังก็ไปปิดเอาโลดแหละเนาะ มาตำมากินโลดแหละ
จังซั่นบ่พ่อ
เออ
โอ้ โอ้ เทื่อหน้าข้อยสิเอามาปิดตำกินดอกซั่น
เอ้ย ก็เอามาปิดตำกินโลดแหละเนาะ
แต่บ่เห็นเจ้าข้อยก็บ่กล้าเอาแล้วเนาะ
เออ
ดีแล้วล่ะเจ้ามาก็ได้ บอกกันจังซี่ใครเนี่ย ไปจังซี่เลยปิดเอาโลดเที่ยวหลังอ่ะ
เออ ก็ซ้ำไทเดียวกันตัวเนาะ แม่นสูไปได้มาแต่ไสปลาล่ะ คือเป็นตาแซ่บแท้
เอ้า ก็อยู่สาเจ้าหั่นนี่ ใหญ่ก็หยังนี่ ฮะ
สากู
เออ จักสิว่าจังไดเนาะ เจ้าก็ว่าอั่นเอาได้โลดวันนี้แหม ข้อยก็เอาโลดแล้ว เนาะ ไอ้เล็กเด้ ส่วนข่อย เจ้ามาแล้วก็ดีแล้ว เจ้าว่า เออ ล่วงฮั้วล่วงสวนได้โลดกะใครแน่หั่นนะ
เอามาแล้ว
มา มากินนำกันนี่มา
มา มากินนำกันมา
มาพ่อ
มา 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 มา
โอ้ยเนาะ สูนี่ก็ได้เนาะ
ย่างมาสิเจียงอยู่หั่นพี่ จังได๋ก็ปลาเจ้าดอก เดี๋ยวก็จะไปปิดบักหุ่งเจ้ามากินอีกนี่ นั่ง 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 ลองสดเบิ่งดู ต้มปลาเจ้ามันแซ่บอยู่บ่ สดเบิ่ง อ้าว
แซ่บอีหลีเว้ย
แม่น แต่บ่แม่นปลาสาเจ้าบ่แซ่บปานนี้เด้
โอ้ บัดใดแซ่บ สู้เฮ็ดให้กินแซ่บอยู่ตัวหั่นเนาะ
เอ้ย บ่ได้แซ่บนำมันทุกข่อยเฮ็ดดอก แซ่บนำปลาสาเจ้า
แม่นบ่
เออ มึงข่อยต้มคู่เทื่อกับไปเอาอยู่สาเจ้านั่นล่ะ
บ่ เออ เอากินกิน ให้เดียวกันเนาะ
ให้เดียวกันเนาะ
เอา เอา กินก็กิน
โอ้ย แซ่บอีหลีเนาะ ปลาสากูนี่เนาะ